ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้เราจะมาเจาะลึกสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ปฏิวัติโลก เราจะรวบรวมสิ่งประดิษฐ์เด่นๆ ในศตวรรษที่ 19 ในมหายุคแห่งเครื่องจักรและไฟฟ้า ช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ มนุษย์ไม่ได้แค่พัฒนาเครื่องมือ แต่ได้ค้นพบพลังงานใหม่ ไฟฟ้า และสร้างระบบสื่อสารที่เชื่อมโยงโลกเข้าไปกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน เราจะมาเจาะลึกสิ่งประดิษฐ์ที่ปฏิวัติทั้งอุตสาหกรรม การแพทย์ การขนส่ง และการสื่อสาร เริ่มกันที่การขับเคลื่อนโลกด้วยหัวรถจักรไอน้ำ Railway Locomotive คิดค้นโดยริชาร์ด เทรวิติกปี 1803 เราเริ่มต้นยุคอุตสาหกรรมที่ประเทศอังกฤษในปี 1803 ริชาร์ด เทรวิติก วิศวกรผู้กล้าหาญชาวอังกฤษ ได้นำเครื่องยนต์ไอน้ำแรงดันสูงมาติดตั้งบนล้อเหล็ก และนั่นก็คือจุดกำเนิดของหัวรถจักรไอน้ำ จากปัญหาการขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนัก ซึ่งมีจำนวนมาก ต้องพึ่งพาม้าและเกวียน ซึ่งทั้งช้าและไม่มีประสิทธิภาพ เทรวิติกต้องการพลังที่ทรงพลังกว่า เพื่อขับเคลื่อนการขยายตัวของเหมืองแร่และอุตสาหกรรม ความสำเร็จของอังกฤษในการสร้างรถไฟ คือการปฏิวัติการขนส่งอย่างสิ้นเชิง มันทำให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าเร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด สร้างตลาดแห่งชาติที่เชื่อมโยงอุตสาหกรรมเข้าด้วยกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน และเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่ทำให้การปฏิวัติอุตสาหกรรมภาคแรกสำเร็จลงได้ มาดูสิ่งประดิษฐ์ต่อมาที่ฝรั่งเศส หูฟังแพทย์ หรือ stethoscope ประดิษฐ์โดยเรเน่ เลเน็ก เรามาดูความก้าวหน้าทางการแพทย์ณประเทศฝรั่งเศส ในปี 1816 นายแพทย์เรเน่ เลนเน็กได้คิดค้นหูฟังแพทย์ เพื่อแก้ปัญหาความไม่แม่นยำและความไม่เหมาะสมของการแนบหูฟังโดยตรง จากแรงบันดาลใจจากหลอดกระดาษ เลนเน็กค้นพบว่าหลอดไม้กลวงสามารถนำและขยายเสียงภายในร่างกายได้อย่างชัดเจนกว่าเดิม ทำให้เขาสามารถวินิจฉัยอาการของปอดและหัวใจได้แม่นยำขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า หูฟังแพทย์คือความสำเร็จของวงการแพทย์ฝรั่งเศส ที่เปลี่ยนวิธีวินิจฉัยโรคอย่างสิ้นเชิง มันทำให้การตรวจร่างกายกลายเป็นวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำมากขึ้น และกลายเป็นสัญลักษณ์และเครื่องมือพื้นฐานที่ไม่เคยถูกแทนที่สำหรับแพทย์ทุกคนทั่วโลก มาดูที่สองล้อแห่งการโลดแล่นอิสระ นั่นก็คือจักรยาน Bicycle จากฝรั่งเศสเรากลับมาที่ประเทศเยอรมนีในปี 1818 บารอน วอนเดอไรส์ บารอนคาร์ล วอนไดส์ได้คิดค้นยานพาหนะที่ไม่ต้องใช้หรือให้อาหารป้อน ที่เขาเรียกว่า Lauf Machine หรือเครื่องวิ่ง ด้วยวิกฤตอาหารสัตว์หลังปีที่ไม่มีฤดูร้อนในปี 1616 ทำให้ม้านั้นมีราคาแพงขึ้น ไดส์จึงมองหาวิธีการเดินทางส่วนบุคคลที่ประหยัดกว่า แม้จะไม่มีคันให้ถีบ แต่ความอัจฉริยะคือการใช้ล้อสองล้อเข้ากับระบบบังคับเลี้ยวทำให้เกิดการทรงตัวแบบไดนามิกส์ซึ่งเป็นหลักการที่นักประดิษฐ์คนอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ก่อนหน้านี้ การประดิษฐ์ของชาวเยอรมนีคือรากฐานสำคัญของการคมนาคมส่วนบุคคลที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดในโลก และเป็นต้นแบบโดยตรงที่นำไปสู่การพัฒนาจักรยานที่มีคันถีบ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่ยั่งยืนของโลก มาดูสถาปนิกแห่งข้อมูล การริเริ่มเครื่องคอมพิวเตอร์ สิ่งที่ถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้าที่สุดในศตวรรษที่ 19 คือการออกแบบคอมพิวเตอร์ โดยในปี 1833 นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ ชาลส์ เบกเบจได้แบบเบสได้ออกแบบเครื่องจักรเชิงกลขนาดมหึมาที่ใช้พลังไอน้ำ โดยมีองค์ประกอบที่ตรงกับคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ มีหน่วยประมวลผล หน่วยความจำ และระบบการตั้งโปรแกรมแบบวนรอบผ่านบัตรเจาะรู โดยมีเอดา เลิฟเลส ผู้หญิงที่ร่วมงานของเขาก็ได้เขียนชุดคำสั่งแรก ทำให้เธอเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก แม้จะสร้างไม่สำเร็จ แต่พิมพ์เขียวทางความคิดนี้ คือมรดกทางความคิดที่ประเมินค่าไม่ได้ของอังกฤษ มันเป็นการบุกเบิกในเชิงทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีทำให้เบกเบสเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ ยุคแห่งการสื่อสารด่วน เริ่มต้นที่คนยุคใหม่อาจจะไม่เคยได้ยินแล้ว
โทรเลข
Telegraphic by ซามูเอล มอร์สในปี 1837 เราก้าวเข้าสู่ยุคที่การสื่อสารข้ามทวีปเกิดขึ้นจริง ณ ประเทศอเมริกา ในปี 1837 ซามูเอล มอร์สได้พัฒนาระบบโทรเลขอิสระที่ยังใช้งานได้จริง การสื่อสารทางไกลยังต้องอาศัยม้า เรือ หรือการส่งสัญญาณด้วยการซีกมองทำให้ช้ามาก มอร์สต้องการส่งข้อความได้ทันที รหัสมอร์ส ความอัจฉริยะไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่อง แต่อยู่ที่รหัสมอร์ส ซึ่งเป็นการแปลงตัวอักษรให้เป็นชุดสัญญาณไฟฟ้าสั้นๆ เป็นจุดและยาวๆ เป็นขีด ที่สามารถเดินทางไปบนสายไฟได้ทันที การสื่อสารโดยโทรเลขถือเป็นอินเทอร์เน็ตแรกของโลก ที่เชื่อมโยงตลาดหุ้น รัฐบาล และกองทัพเข้าด้วยกัน โทรเลขคือความสำเร็จของชาวอเมริกัน ที่ทำให้โลกเล็กลงอย่างกระทันหัน มันปฏิวัติการสื่อสาร การรายงานข่าว และการทำธุรกิจข้ามทวีป และเป็นรากฐานโดยตรงของการสื่อสารไฟฟ้าทั้งหมดในโลกสมัยใหม่ สิ่งต่อมาที่ปฏิวัติเสื้อผ้านั่นก็คือจักรเย็บผ้า
เรายังอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มกำลังจะถูกปฏิวัติ ในปี 1846 อีไลเอส ฮาว และต่อมาไอแซค ซิงเกอร์ ได้ทำให้จักรเย็บผ้ากลายเป็นเครื่องมือที่แพร่หลาย หัวใจของจักรเย็บผ้าคือระบบตะเข็บลูกโซ่ หรือ Lock Stitch ที่ใช้เข็มที่มีรูใกล้ปลายทำงานร่วมกับกระสวยทำให้สามารถเย็บผ้าได้อย่างรวดเร็ว และทนทานกว่ามือหลายสิบเท่า จักรเย็บผ้าของสหรัฐอเมริกา เปลี่ยนการผลิตเสื้อผ้าจากงานฝีมือมาเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทำให้เสื้อผ้าสำเร็จรูปราคาถูกลงอย่างมาก และที่สำคัญคือสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้กับสตรี ที่เข้ามาทำงานในโรงงานและสำนักงาน ซึ่งเป็นการยกระดับสถานะทางสังคมและเศรษฐกิจของพวกเธอ
มาดูต่อกับการคิดค้นที่สามารถยุติความเจ็บปวดได้ นั่นก็คือการวางยาสลบหรือยาชา ความก้าวหน้าทางการแพทย์ครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 19 เกิดขึ้นเมื่อ 1846 วิลเลียม มอร์ตัน ทันตแพทย์ชาวอเมริกัน ได้สาธิตการใช้อีเทอร์ในการผ่าตัดอย่างเปิดเผยในปี 1846 ก่อนหน้านั้นการผ่าตัดเป็นเรื่องน่ากลัวและเจ็บปวดอย่างยิ่ง โดยจำกัดอยู่เพียงการตัดอวัยวะอย่างรวดเร็ว มอร์ตันต้องการกำจัดความเจ็บปวด เพื่อให้ศัลยแพทย์สามารถทำงานที่ซับซ้อนขึ้นได้ แม้จะมีการทดลองใช้สารต่างๆ มาก่อน แต่ของมอร์ตันคือผู้ที่คิดค้นการใช้อีเทอร์ เพื่อทำให้ผู้ป่วยหมดสติ และไม่รู้สึกเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัด และยังปลอดภัยด้วย โดยเขาสาธิตต่อหน้าสาธารณะที่โรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์ การค้นพบนี้คือชัยชนะความเจ็บปวดของวงการแพทย์สหรัฐอเมริกา มันเปิดประตูสู่ยุคแห่งศัลยกรรมใหม่ มันทำให้แพทย์สามารถทำงานที่ใช้เวลานานและซับซ้อนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งช่วยชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน และเป็นรากฐานของวิชาวิสัญญีวิทยา ปลายศตวรรษที่ 19 ยุคนี้คือยุคแห่งไฟฟ้าและการสื่อสาร แสงสว่างเข้ามาวิถีคนที่ใช้เทียนตะเกียงฟืน หลอดไฟ Incandescent Light Bulb โดยโทมัส เอดิสัน เราเข้าสู่ช่วงที่ไฟฟ้ากำลังจะเปลี่ยนชีวิตประจำวันของผู้คน ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1879 โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้สร้างสรรค์หลอดไฟแบบไส้ที่ใช้งานได้จริง และมีอายุการใช้งานยาวนานในเชิงพาณิชย์ แสงสว่างในยุคก่อนยังคงพึ่งพาตะเกียงน้ำมัน หรือแก๊ส ซึ่งอันตรายและไม่สะดวก เอดิสันต้องการแสงสว่างที่ปลอดภัย สะอาดและประหยัดสำหรับทุกบ้าน ความสำเร็จของเอดิสันไม่ใช่แค่การสร้างหลอดไฟ แต่เป็นการค้นพบไส้คาร์บอนที่ทนทาน และสำคัญกว่านั้นคือการสร้างระบบไฟฟ้าครบวงจร ตั้งแต่โรงผลิตไฟฟ้า ระบบจ่ายกระแสฟิวส์ไปจนถึงสวิตช์ไฟทำให้สามารถใช้ไฟฟ้าในเมืองต่างๆ ได้อย่างแพร่หลาย หลอดไฟคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของสหรัฐอเมริกาที่เปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนตลอดไป มันทำให้โรงงานโรงพยาบาลสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขยายชั่วโมงทำการของธุรกิจ และทำให้เมืองต่างๆ ปลอดภัย และมีชีวิตชีวาขึ้นในยามค่ำคืน เป็นรากฐานของยุคไฟฟ้าอย่างแท้จริง
และยุคนี้ก็เกิดเสียงคุยผ่านสาย การมาของโทรศัพท์ telephone การสื่อสารส่วนบุคคลก็กำลังจะถูกปฏิวัติ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีคริสตศักราช 1876 อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล ได้สร้างสรรค์โทรศัพท์ จากโทรเลขสามารถส่งได้แค่ข้อความที่เป็นรหัส แต่ไม่สามารถส่งเสียงและอารมณ์ได้ เบลต้องการส่งเสียงพูดของมนุษย์ผ่านสายไฟฟ้า เบลค้นพบว่าการสั่นสะเทือนของเสียงสามารถเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าที่ผันแปร และกลับไปเป็นเสียงที่ปลายทางได้ สิ่งนี้ต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งในหลักการของคลื่นเสียงและไฟฟ้าสถิต การประดิษฐ์โทรศัพท์เปิดตัวสู่สาธารณะ ที่งานนิทรรศการนานาชาติในฟิลาเดลเฟีย และสร้างความตื่นตะลึงให้กับโลก โทรศัพท์คือความสำเร็จของชาวอเมริกันที่ปฏิวัติการสื่อสารส่วนบุคคล มันทำให้การพูดคุยกันข้ามระยะทางไกลเป็นไปได้ในทันที สร้างวัฒนธรรมใหม่ของการติดต่อสื่อสาร และเป็นรากฐานของการสื่อสารโทรคมนาคมทั้งหมด ต่อไปจนถึงในศตวรรษที่ 20 มาที่การคิดค้นเพื่อการมองทะลุร่างกายด้วยรังสี X แล้วจะติดท้ายศตวรรษที่ 19 ด้วยการค้นพบที่ทำให้มนุษย์สามารถมองทะลุร่างกายของตัวเองได้ ณ ประเทศเยอรมนี ในปีคริสตศักราช 1895 วิลเฮม เกินรัตเรนเกน ได้ค้นพบรังสี X โดยบังเอิญ การแพทย์ในยุคนั้นไม่สามารถมองเห็นโครงสร้างภายในร่างกายได้ หากไม่ทำการผ่าตัด ซึ่งเสี่ยงต่อชีวิต เรนเกนได้ให้ดวงตามองทะลุ เห็นภายในแก่แพทย์ รังสีที่ไม่รู้จัก เรนเกนสังเกตเห็น แสงเรืองแสงที่ออกมาจากหลอดรังสีแคโทด แม้ว่าเขาจะปิดทับด้วยกระดาษสีดำหนาแน่นก็ตาม เขาเรียกมันว่ารังสี X เพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร การทดลองที่น่าตื่นตะลึงที่สุด คือการถ่ายภาพมือของภรรยาของเขาเอง ซึ่งเผยให้เห็นกระดูกและแหวนแต่งงานของเธออย่างชัดเจน รังสี X คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของเยอรมนีที่เปลี่ยนโฉมหน้าของการแพทย์ไปตลอดกาล มันทำให้การวินิจฉัยโรค กระดูกหัก และการค้นหาวัตถุแปลกปลอมในร่างกาย กลายเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย และเป็นจุดเริ่มต้นของวิชารังสีวิทยา ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยี การถ่ายภาพทางการแพทย์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในศตวรรษถัดมา จบแล้วนะครับ เรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์ในมหายุคแห่งเครื่องจักร และไฟฟ้าของยุคศตวรรษที่ 19 เราได้เห็นการเปลี่ยนผ่านจากแรงไอน้ำไปสู่พลังงานไฟฟ้า และการเชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกันด้วยการสื่อสารที่รวดเร็ว โปรดติดตามชมตอนต่อไปที่ช่องเมที เราจะพาคุณเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 ยุคที่รถยนต์ การบิน และการปฏิวัติทางฟิสิกส์นำไปสู่โลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามช่องเมทีเพื่อไม่พลาดทุกการเดินทางของเราในซีรีส์สุดยิ่งใหญ่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
Please click like and subscribe.